วันนี้คือเราจะต้องทายว่าวิดีโอที่คุณเห็นน่ะเขาร้องเพลงอะไรอยู่แต่มันจะไม่มีเสียงวิดีโอนั้นน่ะมันจะไม่มีเสียง
อืม มึงร้องเหี้ยอะไรไอ้เจน
ทำไมมันไม่อ้าปากกว้างๆหน่อยวะไอ้เจน
ตอบครับ
คิดแต่ไม่ถึงทีลิเบิร์ดเอา
จริงปะเนี่ยไอ้จริงเหรอ
และคิดแต่ไม่ถึง
ผิด
คนที่เวิร์ดเป็นคำตอบที่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุกคน
ของผมเนี่ยบรรยากาศเดิมแต่ว่าผ่านมาหนึ่งอาทิตย์ละ
เออ
อ๋อมันเป็นอย่างนั้นอุ้ย
อยู่
คือคือเอ้ยอ่ะซักไปแล้วซักเสื้อตัวนี้ไปแล้วแล้วก็กลับมาใส่ซ้ำใหม่จำได้
อ๋อใช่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  เสื้อตัวโปรดเสื้อตัวโปรดใส่บ่อยใส่บ่อย
ใช่ชอบใส่ซ้ำ
เออเอาวะเอาตามใจตามใจพ่อเลย
วันนี้กระตุกหนวดเนี่ย
อืม
คือคุณจะไม่ได้อยู่ทีมเดียวกันนะเราจะเล่นกันจะเป็นคลิปแรกของกระตุกหนวดที่ไม่มีการทำโทษนะเราแค่อยากดู skill ของทุกคนเฉย
เฮ้ย เอาเลิศ
<laughs> ดีแล้วครับคลิปที่แล้วนี่ผมยังจะตายครับ
กันทุกคนเลยนะคะที่ที่แล้ว
ไอ้ก้านี่แทบจะกล้ามขึ้นเท่าไอ้นัทอยู่แล้ว
เออ วันนี้คือเราจะต้องทายว่าวิดีโอที่คุณเห็นน่ะเขาร้องเพลงอะไรอยู่ไอ้เจนน่ะมันจะดีดกีตาร์แล้วร้องเพลงมา
อืม
เออ
เราต้องดู
อืม
แต่มันจะไม่มีเสียงวิดีโอนั้นน่ะมันจะไม่มีเสียง
อืม
แล้วเราดูแล้วเราต้องใช้ skill การอ่านปากว่ามันร้องเพลงอะไรอยู่
โอ้โหพอคุณเอ้ย
เดี๋ยวดีแล้วที่ไม่มีการทำโทษอ่ะ
แบบกูไม่ได้คิดว่าชีวิตกูต้องฝึก skill นี้มาเพื่อทำอะไรแบบนี้เว้ย
<laughs>
เห็นไหมพร้อมไหม
ครับไม่พร้อมก็ต้องพร้อมอะครับ
คือคือ โอเคค่ะจะพยายามมีสติมา
มา
ใครรู้แล้วยกมือนะ
อ่ะ
เอ๊ะข้อแรกครับ
มึงร้องเหี้ยอะไรไอ้เจน
ทำไมมันไม่อ้าปากกว้างๆหน่อยวะไอ้เจน
โอ้โห
อะไรอ่ะปิดแล้ว <chuckles> ยังไม่รู้เรื่องเลย
มาแค่นี้ด้วย อาชิบูชิเบชิเบชิเบเบชิเบบ
แล้วมึงไม่ลงไม่อ้าปากเลยเจนเอ้ย
มี มีคำว่าฉันนะรู้ไหมนะยากไปป้าพี่สง
ขออีกทีครับขอขออีกหนึ่งครั้งครับ
เออขอขออีกรอบ
เห็นว่าพูดพูดทำไม
แต่เอ้ยอ่านเป็นคำว่าไปนะ
ไปไปเตอะไปแอวจังหวัดเชียงราย
ไม่ใช่แล้ว
หรือว่าไปไป
เนี่ย
<chuckles>
เพลงอะไรวะ
ไปลงนรกซะเธอทีรักเนี่ยเหรอ
<chuckles> ไม่มีเลย
พี่พี่พี่ปิงปองตอบว่าอะไรนะครับ
อ่ะเพลงพูดทำไมตู่ภพธร
ผิด
เฮ้ย
มีใบ้ไหม
เออ มีใบ้ไหม ใบ้เถอะ
สักหน่อยไหม
มีใบ้ครับเป็นนักร้องยุคผมนี่
เย้เจ้า
ผมไหนอะ ผม แล้ว
นี่
ยุคเก้าศูนย์เหรอ
ยุคผมเองหมายถึงว่า
อ๋อ
เอ้า ฝนตกไหมทีแมนดาว
เอา ฝนตกไหมทีแมนดาวเป็นคำตอบที่ ผิด
ร้อย
อ่ะตอบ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 
เอามาถูก
อ่ะ
เดาเว้ยเดาเว้ยเพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อนทีรี่เบิร์ด
พี่สงกรานต์ครับ และเพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อนของชิลเบิร์ดเป็นคำตอบที่ ผิด
ตรงนี้หวานหวานแหกันไปเรื่อยๆแล้วนะเนี่ย
อยาก อยากตีปากมาก <chuckles>
เอางี้ดีกว่าในสามวงที่พี่ๆตอบกันมาเนี่ย มีหนึ่งคนตอบถูกแล้วเป็นวงนะเป็นวง
อ่ะตอบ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 ขอตอบอีกทีขอตอบอีกที
โอ้โห
น้าหนวดพี่สงกรานต์ตอบครับ
คิดแต่ไม่ถึงทีรี่เบิร์ดเอา
และคิดแต่ไม่ถึง
ผิด
ของที่เบิร์ดเป็นคำตอบที่ ผิด
<laughs>
แล้วมึงจะดีใจทำไม
อ๋อ อา ตอบค่ะ ถ้าเธอรักฉันจริง
อุ๊ยใช่ว่ะ
ใช่เปล่า?
และน้องเอ้ยตอบมาว่าถ้าเธอรักฉันจริงเธอจะทิ้งน้องนะเชฟป้าป้าน่ารักไหมพี่เชฟ
ฉัน
เชฟสแลนเดอร์
เดอร์
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
และถ้าเธอรักฉันจริงของทีแมนดาวเป็นคำตอบที่
ถูกแล้ว
สัปดาห์หน้ามาพบกันครับ
เฮ้ย เฉลยเลยเฉลยเลย
ไปก่อน เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
เธอรักฉันจริง ได้โปรดทิ้งฉันไป ได้โปรดเดินหนีฉันไปให้ไกล
อ้าวไปเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เข้าสู่ข้อต่อไปเลย
เฮ้ยเอ้ยอะไรแวบๆมาเมื่อกี้อะไรแวบ
เป็นลิงโมนะครับ
ๆอ๋ออ๋อ
เขามาเยี่ยม พร้อมที่จะพบเจอกับข้อต่อไปหรือยังครับ
อ๋อ
พร้อมแล้วครับมา
โอ้ เหมือนเพลงเมื่อกี้เลย
<chuckles>
เอางี้เลยครับขอคำใบ้เลยดีกว่าครับถ้าจะจะขนาดนี้แล้วเนี่ย
คำใบ้ก็คือเขาเป็นนักร้องนะครับจากเวทีเดียวกับพศครับ
นี่
นักร้องเวทีเดียวกับพศ
ครับผมมีไม่เยอะเกือบร้อยกว่าคน
เดียวไม่ใช่พระสงฆ์นะครับ
โอ้โห
ไม่ใช่พี่สาวด้วย
เดี๋ยวผมจะเป็นตัวใบ้โดยการที่ผมจะทำปากชัดๆให้
ส่วนผมจะทำเสียงให้
ผมจะดีดนิ้วให้
ฮะ
โอเคมานับนับด้วย
สามสอง
โหแต่มันกระตุกอะ
แล้วเธอก็เดินจากไป
ไม่ช่วยอะไรเลย
ลาดีๆเป็นเพียงแค่คนโลก
อ่า
ไม่ช่วยเลย
ใบ้อีกไหมครับ
ขออีกที
ขอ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 มาขอมาขอมา
ขออีก
เวทีเดียวกับพศนะครับและอันดับของเขานะครับก็คือ
อันดับหนึ่งครับ
นี่เขาเป็นแชมป์เหมือนกับคุณเลยครับคุณสงกรา
เขาเป็นแชมเปี้ยนเหมือนกันครับ
นต์
คุณ
เพลงเพลง
หมดแล้ว
พิงนนทนนท์
ไป โอ้ my god แล้ว
กูว่าไม่ถูกกูว่าไม่ถูกกูว่าไม่ถูก กูว่าไม่
เป็น
และ
ถูกมันมาอย่างนี้แล้ว
เพลง
เป็นคำตอบที่
ที่
ถูกต้อง
เอ้ย
ถูกเฉย
อยากให้เธอลองรักเหมือนครั้งแรกที่เธอได้พบรัก
พร้อมนะครับเพลงต่อไปครับเชิญครับ
อยากได้สบู่ไหม
โห หัวใจ
เต้าหู้ยี้ยังมีอยู่
เต้าหู้ยี้อะไรวะ
เหมือนไม่ได้เหมือนไม่ร้องเมื่อกี้
เย้เป็นไงนะฮะ
ผมรู้สึกเหมือนผมกำลังดูคำถามแรกอยู่ตลอดเวลาเลยครับ
อ่างั้น
ขอคำใบ้ครับขอคำใบ้
คำใบ้เดี๋ยวชัดๆจากปากของป๋านะครับ
ยังไงครับ
ครับผม
ครับ
ปากเขาจะเน้นๆเลยด้วยท่อนฮุกเลยนะครับ
ครับ
ครับผม
ท่อนฮุกเลยครับ
เชิญรับชมครับ
มา <laughs> อุ้ย
อุ๊ยอุ๊ย
ใช่
ตอบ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 
นั่น
อ่ะพี่สงพศครับพศมาก่อนครับ
เชิญครับ
รักแรกพบแท้ถูกกันเลยครับ
แน่
เออว่ะ
โอ้ ยจริงหรือเปล่าเนี่ย
เอาอีกแล้วกูว่าไม่ถูกอีกแล้วไม่ถูกอีกแล้ว
รักแรกพบเป็นคำตอบที่
ใช่พี่
แต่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  ถูกต้องนะครับ
เอา
เฮ้ย
ใช่ ทำเพราะว่าปากชัดมากรักแรกพบเลยอะ
รักแรกพบแท้จริงเป็นอย่างไร เพราะเธอใช่หรือไม่
พร้อมที่จะไปพบเจอกับเพลงต่อไปหรือยังครับ
มา
พร้อมครับผม
กับ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ
ฮู
ใช่ ว่าวัน นั้น
รู้แค่ว่าเป็นเพลงช้า
เพลงช้าเหรอพี่ปอง
อืม
มันเหมือนเพลงมีเดียมป่ะพี่
ใช่
เออแต่เขาเอ้ยดูมือเขาเล่นกีตาร์ ก็ดูแบบเคาะเคาะอะ
เป็นไงฮะอยากได้คำใบ้ใช่ไหมครับทุกคน
ครับใบ้มาเลยครับผมใบ้เลยดีกว่า
อ่ะขอคำใบ้หน่อย
เชิญครับ
ครับ
คำใบ้นะครับผมจะใบ้ให้แค่สามคำนะครับ
ครับ ครับ
ดูปากผมไว้นะครับ เดี๋ยวผมแป๊บครับ
โอเค เก็บเก็บเก็บขนจมูก
โอ้โหชัดมากชัดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วผมบอกเลย
เป็นเพลงความเร็ว
อ่ะมั่วเลย
เฮ้ย
ระดับมีมีเดียมครับมีเดียม
มีเดียม
พี่
ไม่อยากฟังซีเรียสเบคอน
อ่าพี่ตองก่อน
ฉันไม่ได้อยากฟัง อะไรประมาณนี้
ถูกไหมอ่ะถูกไหมอ่ะ
เป็นคำตอบ
เป็นคำตอบที่
ที่
ผิดครับ
ขอดูปากพี่เตยอีกทีได้ปะมันต้องมีคำว่าไม้ไม้แน่นอนอะ
ได้ครับ ดูนะครับ
ตอบครับ
โอ๊ยรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
เชิญครับคุณสงกรานต์
ฮะ
ให้ให้ใครครับให้ใคร
ชัวร์แน่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ก่อนครับ
พี่สอง
เฮ้ย
พี่สงกรานต์ได้พี่เอ้ยไหมครับ
พี่สงตอบไปแล้วนี่
เออพี่สงให้ผู้หญิง
เอ อ
เอ้า
หน่อย
พี่สอง
ก็ผมก็ผมยกมืออ่ะก็ผมก็ผม
เกมต้อง
ผม
ยกมือ
เป็นเกม
ผมรู้
อ่ะ
ครับ
แต่ว่าผมไม่เห็นคุณไงผมเห็นน้องเอ้ยยก
เออ เกมต้องเป็นพี่สงพี่สงต้องเคารพกฎกติกา
ต้องเคารพกติกาว่าผมเนี่ยเป็น game master
ไอ้ โหย โหมือพี่แม่ง
ไม่เอ้ยอาจจะไม่ถูก
เออเออ
อ่ะเอ้ยลองตอบครับถ้าเอ้ยตอบโดเรมอนตีปากเลยนะครับ
ก็ได้พี่สง
ครับผม
ครับ
พี่จะไปตีให้แดงเชียร์
ตายทั้งเป็น
หุย
อุ้ย
ใช่ป่ะ
ตายทั้งเป็น
และตายทั้งเป็นเป็นคำตอบที่
ผิด
งานเพราะมึง
ไอ้พวกนั้น
งานเพราะมึงเลย
มันนานเพราะมึงนี่แหละไอ้ป๋ามันนานเพราะมึงนี่แหละ
เป็นคำตอบที่ถูกต้องแล้วครั
เอ้า
บน้องเอ้ยเก่งมากเลยน้องเอ้ยเก่งที่สุดในโลกเล
เออ
เย้
ย
ไอ้เชี่ยกรรมการหัวเอียงครับกรรมการหัวเอียงครับคุณผู้ชม
กู กู กูกูยกก่อนแท้ๆแต่มึงไม่ให้
สุดยอด เย้
มึงนี่เหลือกำเหลือเกินไอ้ป๋า
ตายทั้งเป็น ฉันครั้งนี้ฉันคงจะทนไม่ได้นะ
ส่งกลัวผี
มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ
ยังไงเล่ายังไงล่ะขา
ครับผม
โอเคค่ะ
พร้อมครับไป
เพลงมีเดียม
ใช่ รู้สึก มีปะวะ
โอ้
ยากอะ
เดาไม่ได้เลยเฮีย
ไอเจนคราวหน้ากูเจอมึงกูจะไปหยิกแก้มบนหน้าหล่อๆของมึงไอเจน มั่วไปก่อนเลยเหมือนคล้ายๆมัน
อ่ะพี่บอมตอบเลยเหรอ
มันต้องวนกลับมาบ้างแล้ววะไอ้ที่ตอบตอบไปเมื่อกี้เอาฝนตกไหมทีแมนดาว
อ่ะ อ่ะผิดครับ
ผิดเลย
โอ้โหเร็ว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 
อ่าตอบเร็วเลยไหม
ขอขอคำใบ้หน่อย
เริ่มง่วงแล้ว
เออดีดีเออว่าดี
เริ่มเหนื่อยแล้ว
เออว่านานแล้วอย่างนั้นอ่ะ
โอเคคำใบ้นะครับวงนี้นี่ใบหนึ่งนะวงนี้
อ่า
พวกเขานะครับ
พวกเขามามีเยอะแยะ
เคยมาออกช่องป๊อปไหมครับ
นี่
อ้าวทิลลี่เบิร์ดเหรอ
ตอบหน่อยดิ
เฮ้ย พศ
ตอบ เพี้ยนเล่นไม่เล่นเพี้ยนทีรี่เบิร์ด
<laughs> ทำไม
ทีลี่เบิร์ดผิดครับ
หรือเออที่
ผิดครับผมเอาง่ายๆเป็นวงผู้ชายครับ
เขา
อุ้ยชัดไปเปล่า
ไม่ใช่เหรอ
พี่ลีลาเปล่า
The Loop เหรอ
พี่ป้อง
The Loop เหรอ
เดอะลูป
วง Sorry สีดา
ซอรี่สีดาใช่ไหมครับ
ครับผมเออเออ
ผิดครับ
ผิดเลย
ครับ
น้องเอ้ยเชิญจ้าน้องเอ้ยเชิญเลยจ้า
สแลปคิดปะคะแฟนเก่า
เพลงอะไรครับ
แฟนเก่าคนโปรดปะชื่อเพลงเขาอะ
อุ๊ย
อ๋อเธอคือแฟนเก่าคนโปรด <laughs> ใช่ปะวะ
และแฟนเก่าคนโปรดของสลัดคิดเป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับ
อ้าว
เก่งที่สุดในโลกเลยค่ะน้องเอ้ยเก่งมา
ขอบคุณมากค่ะ
ก
เพราะเธอคือแฟนเก่าคนโปรดของฉันไม่เคยเปลี่ยนยัง
และเพลงสุดท้ายในค่ำคืนวันนี้นะครับ ไปดูพร้อมๆกันได้เลยนะครับเชิญจ้า
โอ้
คำแรกน่าจะไม่ว่าฉันจุดจุดจุด
โอ้
ไม่อ่ะ
อ่านไม่ออกเลยแม้แต่นิดเดียว
อ่ะขอตอบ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 
โอ้โห
หุยไวมากไวมาก
ผมขอตอบว่าแปะหัวใจครับ
ฮะ
ของใครครับ
แปะหัวใจเอาไว้
เอาไว้
ข้างล่างในคอมเมนต์
น้อง เจ้านาย
หรือว่าใครที่
อ่าเจ้านาย
เธอเธอ
แปะ
คิดไปเอง
หัวใจของเจ้านาย featuring กับน้องจูนี่ใช่ไหมฮะ
จูเน่
จูนี่
ครับผม
<laughs>
และแปะหัวใจ ของเจ้านาย featuring จูเน่เป็นคำตอบที่ทึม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 
โอ้โห
ถูกต้องนะครั
เฮ้ย
บ
เฮ้ยมึงเอาตูมเดียวแล้วได้อย่างนี้เลยเหรอวะ
โคตรเก่ง เออโคตรเก่งอ่ะทำไมอ่ะ
เอ๊ะอะไร
โอ้เก่งมากฮะ
เออ
แปะหัวใจเราไว้ข้างล่างในคอมเมนต์เพื่อว่า
อ่าเราก็
อืม
ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามมาถึงท้ายคลิปนี้นะครับต้องบอกว่าเกมนี้ค่อนข้างจะเครียดนะครับผมบอกเลยว่าเครียดนะ
ครับผม ครับผม
เหนื่อยมากค่ะ
เหมือนสอบเข้ามหาลัยนะครับผม
ครับ
ตอนนี้ฝั่งกรรมการนี่จากสี่คนตอนนี้เหลือคนเดียวแล้วนะฮะตอนนี้
ไม่เป็นไรครับ
เพราะกรรมการก็เหนื่อยเหมือนกัน
เครียด เครียด เครียดเครียดตอนเฉลยอะไรเนี่ยคือคิดคงคิดแหละแบบพี่กูจะเฉลยยังไงดีวะกูจะ
ครับ
ให้ให้ใหญ่
แบบกูจะอะไรอย่างเงี้ยนะเออทำยังไงให้มันใหญ่ก็ขอบคุณด้วยฮะ
ครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยว
สำหรับใครที่
คราวหน้าผมเจอไอ้เจนนี่เดี๋ยวผมจะไปฟัดแก้มมันแทนคุณผู้ชมทุกท่านเองนะครับ
ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับป๊อปไมค์
เย
บางละมาดและเทพลีลา
้ อ่ะผิดด้านเย้
และก็น้าหนวดด้วยนะครับขอบคุณ
ครับ
เย
ทุกคนครับ
ผม
้
กระตุกหนวดรอบหน้าเราจะมาแข่งอะไรกันอย่าลืมติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จู้ สวัสดีครับ
เอาไว้